ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโมรอกหยดน้ำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรอกของ ของตัวแมกนัมนะ แอล พี สองศูนย์หนึ่งนะฮะ ตัวนี้ ก็ส่วนใครที่ประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเบรกนะฮะ ก็คือเบรกกระเด้าหรือว่าเบรกไม่อยู่นะฮะ อันนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการโมไปแล้วนะฮะ เสร็จเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการกันนะฮะ ถ้าสำหรับคนที่ว่าเบรกแล้วเบรกกระเด้าหรือว่าเบรกไม่อยู่นะฮะ ก็จะมีวิธีการนะฮะ นี่เดี๋ยวผมลองเบรกให้ดูก่อนนะ ลักษณะของการเบรกไม่อยู่ สมมติว่าเราตั้งเบรกก่อนนะ ตั้งเบรกแบบหมุนจนตึงจนอะไรสุดนะ แต่ยังเบรกไม่อยู่ จะออก มาลักษณะนี้นะฮะ เหมือนแบบเนี้ย เวลาตั้งเบรกสุดแล้วคือว่ามันสามารถแบบดึงออกได้อีกเงี้ยฮะ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการโมผ้าเบรกรอกนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมลองเบรกให้ดูสุดๆเลยนะ ดึงแทบจะไม่ออกนะ นี่ครับ ลองกดเบรกสุดๆเลยนะ ไม่ออกเลยนะ ดึงออกสุดแรงนะ นะครับ ดึงสุดแรงมือนะ ก็ไม่ออกนะ นี่เดี๋ยวก็มาดูวิธีการโม ตัวผ้าเบรกกันนะฮะ อันดับแรกเราก็ต้องทำการแกะตัวรอกก่อนนะฮะ ก็ในส่วนของเรื่องอุปกรณ์นะฮะ เราก็จะมีไขควงนะฮะ แล้วก็จะมีปลายมีดแหลมนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษทรายนะฮะ อันนี้ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอะไรนะฮะ ก็แบบว่า ดี ไอ วาย เอานะฮะ ก่อนหน้านี้ที่ว่าผมประสบปัญหาเกี่ยวกับตัวรอกตัวนี้ก็คือว่า เวลาเราเบรกสุดนะฮะ มันก็คือ ยังสามารถดึงออกได้อีกนะฮะ ก็คือออกประมาณแบบเป็นเบรกกระเด้า หรือว่าเบรกไม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการโมรอกกันนะฮะ ก็อันดับแรกเราก็ทำการแกะตัวรอกก่อนนะฮะ ก็มาดูวิธีการแกะกันนะฮะ ก็ แกะออกยังไงก็ควรจำให้ดีด้วยนะฮะ ก็ทำการไขนะฮะ ขันตะปูน็อตออกมานะฮะ ก็ควรวางอุปกรณ์จัดตำแหน่งให้ดีนะฮะ กันลืมนะฮะ ส่วนใครที่ว่ากลัวลืมหรือว่าอะไรเงี้ยก็เรียงตำแหน่งนะ เรียงตำแหน่งเพื่อของอุปกรณ์ดีๆนะ ได้ไม่ต้องลืม เวลาตอนใส่ตอนประกอบนะฮะ เรียงอย่างผมนี่ก็ได้นะ วิธีการแกะออก ตอนเปิดก็ระวังสปริงด้านในมันกระเด้งนะฮะ เวลาตอนที่เรากดฝีตะปูมันจะมีสปริงสองตัวด้านในนะ ครับ สปริงตัวนี้สำคัญนะสองตัวเนี้ย อย่าให้หายเด็ดขาดนะฮะ นี้เราก็มาดูส่วนของด้านในกันนะฮะ ด้านในนี้เขาก็จะมีจานนะกับไอ กับไอตัวผ้าเบรกที่ว่าอยู่ด้านในนะ ก็ทำการถอดออกมานะฮะค่อยๆยกออกมานะ ระวังน็อตกระเด็นกระจุยกระจายหมด ครับเราถอดออกมาเราก็จะเจอจานนะเป็นจานเฟืองนะกับผ้าเบรกด้านหลังอีกอันหนึ่งและด้านในนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ในส่วนนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วนะอันนี้เราก็จะมาดูของเรื่อง จานนะ ส่วนวิธีนี้ผมก็ ลองคิดค้นขึ้นมาเองนะไม่ได้ไปดูตาม YouTube หรือว่าอะไรนะ ก็ตัวนี้มันน่าจะเป็นผ้าเบรกนะฮะด้านหลัง กับตัวนี้นะฮะที่มันอยู่ในจาน จานเฟืองนี้นะฮะเห็นไหม ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะว่าทำไมเบรกมันลื่นหรือว่าแบบว่าเบรกเบรกกระเด้าอะไรพวกนี้ฮะ คือบางทีมันจะเจอน้ำยาที่ว่ามันอยู่ในจาระบีพวกนี้ฮะหรือเป็นพวกน้ำมันจากหล่อลื่นอะไรเงี้ยบางคนไปหยอดแล้วมันไปโดนพวกผ้าเบรก มันก็จะเกิดการลื่นนะฮะ ของในตัวผ้าเบรกเอง เนี่ยมันก็จะออกลักษณะเนี้ยมันจะลื่นนะฮะ ผ้าเบรกมันก็เลยไม่จับกับไอตัว ตัวแป้นแป้นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันก็จะเปื้อนนะครับผ้าเบรกมันจะเปื้อนเป็นพวกจาระบีพวกน้ำมันจักรอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ผมก็จะมาทำการแก้นะฮะสองตัวนี้ ถ้าลองสังเกตดีๆลองเอามือลูดๆนะฮะมันจะออกแบบลื่นๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ให้เราทำการเช็ดล้างนะครับผ้าเบรก จะเป็น จะเป็นทินเนอร์ก็ได้นะฮะแต่ทินเนอร์ผมยังไม่ได้ลองผมลองแอลแอลกอฮอล์นะ ส่วนฝา ฝาเฟืองตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ดูนะก็เรามาจัดการเรื่องผ้าเบรกกันก่อน สองตัวนะฮะ หน้าหลัง ส่วนวิธีการของผมผมก็จะใช้แอลกอฮอล์นะแต่ยังไม่ลองทินเนอร์นะฮะ แอลกอฮอล์เราล้างนะฮะ ล้างผ้าเบรกก่อนนะฮะอันดับแรก ก็ทำความสะอาดก็คือคราบจระบีคราบคราบน้ำมันอะไรพวกนี้ เมื่อเราล้างเสร็จนะฮะแล้วก็ทำการใช้ผ้าเช็ดก่อนนะฮะเพื่อทำความสะอาดนะฮะ หลังจากนี้นะครับเราก็ใช้กระดาษทรายนะฮะ นี่เราก็จะมีผ้าเบรกสองชิ้นนะฮะ ก็มีวิธีหนึ่งนะฮะเห็นเขาใช้ผ้าหนังกันนะฮะ ใช้เป็นพวกผ้าหนังเป็นหนังแท้เป็นพวกหนังเข็มขัดอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ลองตัดแต่งแล้วโม modify ดูดูขนาดความหนาให้มันได้ครับอันนี้ส่วนวิธีนี้ผมก็จะเป็นวิธีการแบบ ดี ไอ วาย นะฮะก็คือผ้าเบรกเดิมนะฮะ ทำการใช้กระดาษทรายนะฮะ ฝนไปฮะฝนบางๆนะฮะ ให้รู้สึกว่า มันแบบว่า ด้านๆนะฮะ นี่ครับฝนออกมามันก็จะออกลักษณะนี้ฮะ แรกๆก็คือมันโดนพวกจระบีโดนพวกน้ำมันจักรอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะเกิดความลื่นนะเบรกมันก็เลยไม่จับตัวกันนะฮะ ก็ทำการขัดไปเรื่อยๆนะฮะ จนเรารู้สึกว่ามันออกแบบหยาบๆนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ต้องออกแรงขัดมากนะฮะเหมือนว่าเราขัดเฉพาะหน้ามันนะฮะที่มันเป็นส่วนลื่นๆออกไป ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะนะฮะ ก็ส่วนของผ้าเบรกตัวหลังในตัวนี้ก็เราทำการขัดเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องไปขัดเยอะมากนะฮะเรารู้สึกว่ามันสักๆแล้วก็พอนะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็มาดูส่วนของไอตัวที่เป็นจานที่ว่าอยู่กับในผ้าเบรกตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าก็ลองทำดูนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบจะลื่นๆนะฮะผมก็เลยใช้ปลายมีดนะครับทำการขูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เพื่อแบบให้ผ้าเบรกมันจับกันได้ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ทั่วๆไปเลยนะครับ ใช้ปลายมีดปลายแหลมนะฮะทำการขูดลักษณะนี้นะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ผมได้ขูดไปแล้วนะฮะผมก็เลยแกะออกมาให้ดูทำคลิปให้ดูนะฮะ แต่จริงๆในขั้นตอนนี้ ผมไม่แน่ใจนะจริงๆมันก็ไม่ต้องก็ได้นะแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะผมลองเทสมาแล้วนะฮะก็ถือว่าเบรกได้แบบค่อนข้างดีเลยนะ ดึงแทบจะไม่ไปเลยฮะเวลาเราเบรกสุดฟูลเงี้ย ก็ทำอย่างนี้นะครับทั้งสองด้านนะฮะ อย่าให้มันหมุนเป็นรอยนะฮะ เพื่อให้แบบผ้าเบรกกับไอตัวจานมันมันยึดเกาะกันติดได้ดีเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆนะฮะระวังไปโดนฟันเฟืองมันนะฮะ ขูดเบาๆครับไม่จำเป็นออกแรงมากนะมันก็จะเป็นเกิด เกิดการเป็นรอยขึ้นมาเงี้ย นี่ผมก็สาธิตให้ดูคร่าวๆนะฮะในการทำ โมผ้าเบรกนะฮะ ใช้ผ้าเบรกเดิมนะของผม แล้วก็จะมีแป้นแป้นจานตัวนี้นะฮะ ด้านในเขาก็จะเป็นผ้าเบรกแล้วก็มีแป้นจานตัวนี้ปิด ก็ทำการขูดเหมือนกันครับ ขูดไปเรื่อยๆให้มันเกิดเป็นรอยนะเป็นรอยเล็กๆนะ หรือส่วนใครที่ว่าหาซื้อได้นะครับก็คือเราก็ไปสั่งมาก็ทำการ เปลี่ยนนะฮะ ก็จะเบรกได้ดีกว่านี้อันนี้ก็เป็นการ ดี ไอ วาย นะครับใช้ของเดิมนะฮะ ในการทำ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะผมหยิบให้ดูทีละชิ้น นี่ก็จะเป็นจานเฟืองด้านในมันนะที่อยู่กับผ้าเบรก ขูดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะฮะ ตัวนี้ผ้าเบรกนะครับเราทำการขัดกับกระดาษทรายนะเบาๆ หลังจากนั้นเราก็ทำการใช้ แปรงปัดนะฮะเพื่อทำความสะอาดนะฮะ ตามร่องเฟืองอะไรพวกนี้บางทีมันมีพวกเศษทองเหลืองฮะไปติดร่องเฟือง เราทำการใช้แปรงปัดกับผ้าเช็ดนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการโมผ้าเบรกนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบไปนะฮะแล้วลองไปเทสดูนะฮะ ก็หลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็จะทำการเทส เบรกกันนะฮะว่าดูจะเบรกหนึบ ขนาดไหนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ดี ไอ วาย เบื้องต้นนะฮะ แต่ถามว่าก็ใช้งานได้ดีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมลองตั้งเบรกสูงสุดเลยนะ เดี๋ยวลองตั้งแบบสุดๆเลยนะ ฟูลไปเลย ลองทำการดึงดูนะฮะ นี่ครับ ความแน่นของมันนะฮะ ต้องออกแรงเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวลองคลายเบรกดูนะฮะ นี่ครับ เขาก็ยังสามารถดึงออกได้นิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังแน่นอยู่นะฮะ ตั้งฟูลดูนะฮะ ลองดึงฮะ เขายังออกได้อยู่นะฮะ ลองสูงสุดแล้วฮะ นี่ครับ แน่นตึ๊บ เบรกครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูนะฮะ ลอง ดี ไอ วาย ลองประยุกต์ดูนะฮะ ก็อันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ มีอะไรเดี๋ยวผมออกมาแบ่งปันให้พี่น้องรับชมกันอีกนะฮะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย